กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะครับผมกับ map Anime Dungeon Fighter กับผม NT Channel นะฮะเพื่อนๆก็น่าจะเห็นปกคลิปกันแล้วแหละนะครับผมว่าวันนี้เราจะมารีวิวผลปีศาจลุงนะครับผมที่ผมรอคอยมานานมากๆนะ ผมอาจจะทำเป็นคิวแรกๆแล้วแหละนะฮะแต่ก็มีของอะไรต้องแลกต้องทำคอนเทนต์อันนู้นอันนี้ไปก่อนนะฮะทำให้เราเนี่ยต้องเว้นระยะมาทำอันนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับผลปีศาจนี้ถ้าใครไม่รู้ก็คือผลปีศาจของไคจูหมายเลข8นั่นเองนะครับซึ่งพอใส่แล้วเนี่ยตัวละครหลักของเราหนุ่มก็จะคอสเพย์ไปเลยนั่นเองนะครับผมแปลงร่างเป็นไดโนเสาร์เลยนั่นเองนะฮะ <laughs> และมันดีกว่าไอ้ผลปีศาจของไอ้โงกุลเยอะเลยนะทุกคนนะผลปีศาจโงกุลมันใส่แล้วมันไม่แปลงร่างแบบนี้อ่ะทุกคนดูดิอันนี้คือเราถอดชุดให้ดูเลยละกันนะครับเห็นไหมดูดิสวมบทบาทโคตรดีครับดูดิโอ้โหคือโคลนนิ่งแบบเป็นร่างโคตรเท่นะฮะดู โอ้โหเฟี้ยวฟ้าวจัดนะครับ โอ้โหนี่คือแค่โมเดลนี่ผมบอกเลยว่ากินขาดไปแล้วนะครับมันน่าจะมาจากไคจูใช่ไหมอันนี้ผมต้องขออนุญาตย้ำไว้ก่อนว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษด้วยละกัน แต่ดูดิมันเท่จริงนะ อันนี้คือแบบดู costume ครับเฟี้ยวจัดนะฮะโอเคครับผมวันนี้นะฮะเราก็จะมารีวิวนะครับผมซึ่งณตอนนี้เนี่ยสำหรับผลปีศาจของเขาเนี่ยจะมีทั้งหมด3 skill เหมือนเดิมนั่นเองนะครับผม ก็เป็นผลปีศาจที่ไม่ได้มี6 skill นะเป็นผลปีศาจแรกๆนั่นเองนะครับผมวิธีการหาสำหรับผลปีศาจนี้นะผมนะตอนนี้ก็จะมีให้แลกในดันอีเวนต์นั่นเองนะผมก็สามารถมาแลกกันได้ซึ่งแลกก็ประมาณ 16,000 แต้มนะและถ้าใครไม่อยากเสียแต้มฟรีๆก็สามารถไป summon ได้นั่นเองนะครับผมซึ่งมันจะสลับแลกเปลี่ยนไปเรื่อยๆนั่นเองนะฮะรวมถึงสำหรับใครที่อยากจะเป็นแบบสายเติมแบบไวๆนะผมสายอยากได้แบบไวๆก็สามารถ sub gift ได้หรือเปล่านี่ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่า sub gift จะได้รับในเรื่องของผลปีศาจนี้หรือเปล่าหรือว่าได้รับแค่ซองจินอูนะนี่ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่มันโชว์รูปมาไม่รู้ว่าเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่า มันก็แอบเหมือนอยู่นะ หรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่ costume อันนี้ไม่แน่ใจว่ะทุกคนอันนี้ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษด้วยเพราะว่าตอนที่ผมโหลดมาเล่นเนี่ยคืออันนี้มันก็มานานแล้วไงโอเคนะ <laughs> โอเคผมเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับผมจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ ถ้าได้ยินเสียงทำก่อสร้างอะไรไปไม่ต้องตกใจนะครับผมตอนนี้ข้างบ้านผมทำก่อสร้างอะไรก็ไม่รู้อยู่นะครับผม อาจจะมีเสียงรบกวนต้องกราบขอโทษด้วยละกันผมก็จะพยายามพูดกบนะฮะแต่ไม่แน่ใจว่าจะกบได้หรือเปล่าและขออนุญาตถอดตัวละครของเราออกไปสักครู่ละกันนะครับผมสำหรับชาแฮอินเนาะโอเคถอดมาเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดู skill ที่1เราตีธรรมดากันก่อนดีกว่าครับผม เป็นการต่อยครับผมต่อยต่อยต่อยประมาณนี้โอ้โหเราจะตายแล้วใส่ชุดเหมือนเดิมดีกว่า ใส่ชุดดีกว่าครับทุกคน ไม่งั้นน่าจะไม่รอดนะฮะ <laughs> ไม่งั้นน่าจะไม่รอดการต่อยก็ไม่มีอะไรมากมายครับผมไม่ได้หวือหวาไม่ได้สวยอะไรเลยนะฮะผมบอกเลยเบเบมากครับผมการต่อยนี้และก็มาถึง skill ที่1กันแล้วดีกว่าครับผมเริ่มจากตัว Z นะครับเป็นการเปล่งพลังข่มฝ่ายตรงข้ามจนตายครับผมเหมือนปล่อยฮาคิราชันนั่นเองนะฮะของวันพีซเนาะ แต่ก็ไม่ใช่หรอกนะครับผมเรา GAT PAT เชื่อมโยงไปเองโอเคครับแล้ว cooldown เร็วด้วยดูครับผมปล่อยมุมสูงบึ้มปล่อยออร่าตายหมดเลย นี่โคตรเท่แล้ว cooldown แค่ 7-8 วิเอง โคตรแจ่มแมวและต่อไป skill ที่2ครับผม skill ที่2เป็นการพุ่งไปหาฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ทำ damage กับระยะที่เราผ่านมานั่นเองนะฮะ cooldown อยู่ที่ประมาณ 18-19 วินะครับผมมองไม่ทัน เดี๋ยวเราปล่อย skill ที่1ใหม่ครับฮาคิราชันโคตรเท่ผมบอกเลยอันนี้คือ skill ที่1ผมชอบที่สุดเลยนะอันนี้คือกดไลค์ไปก่อนเลย อันนี้คือกดไลค์ไปก่อนเลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตรอ cooldown skill ที่2สักครู่แล้วกันนะครับเพื่อทำการปล่อยอีกหนึ่งรอบโอเคครับปล่อยฮาคิราชันไปแล้วแล้วก็มาถึง skill ที่2ครับผมอย่างที่บอกไปเป็นการพุ่งไปหาฝ่ายตรงข้ามตามระยะเป้าหมายที่เราวงไว้นะครับผมแล้วก็ตายไปและต่อมาผมเป็น skill ที่3นะครับผมเริ่มดูกันเลยครับ เป็นกอยหมัดเครื่องควายผมเป็นการต่อยพื้นลงไป3ทีนะครับผมแล้วก็ทำ damage 3ทีนั่นเองนะครับผมสำหรับ skill นี้นะฮะ ก็ cooldown อยู่ที่ประมาณ40วิเลย ก็เป็น skill ที่สวยนะแต่สำหรับผมไม่ค่อยเทพนะครับผมไม่ค่อยโหดนะครับน่าจะแบกดันไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่ สำหรับ skill ที่2นี่ก็เฉยๆครับแต่ skill ที่1ผมชอบมากอันนี้คือชอบ skill 1จริงและ cooldown ไวด้วยไงประเด็นอะเคลียร์มอนไวมากเลยดูดิโหลดมอนไม่ทันเลยนะฮะดูตายไปเลยนะครับโอ้โหอันนี้คือชอบจริงอันนี้คืออวยจัดเลย <laughs> อวยจัดเลย skill ที่1นี่เดี๋ยวขออนุญาตรอสักครู่แล้วกันเดี๋ยวผมสับ skill ที่3นะครับผมเดี๋ยวรออีกสักรอบหนึ่งนะครับรอมอนเยอะๆแล้วเราก็จะปล่อยให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะโอเคครับผมมาเป็นที่เรียบร้อยกด skill C ไปเลยเป็นการต่อยพื้นต่อยพื้นไปทั้งหมด3ทีนะครับผมแล้วก็ทำ damage ประมาณนี้เลยละกันนะครับก็ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรมากมายละกันนะครับสำหรับผลปีศาจนี้ละกันนะฮะแต่สำหรับผมเนี่ยความเท่นี่แม่งโคตรเท่เอาดิเท่พอๆกับซองจินอูเลยครับดูดิโมเดลเปลี่ยนให้เราด้วยแถมแบบ skill ก็เป็นธีมของสีฟ้านะผมสำหรับด้าน skill ของเขาเนาะก็เป็นที่สวยแหละอันนี้ผมชอบครับอันนี้ชอบเป็นส่วนตัวพิเศษเลยละกัน ผมให้แบบ5 6 7คะแนนเลยได้เลยนะครับผมมากกว่าผลปีศาจโกคูเพราะว่าในด้านของอันนี้เลยละกันความเท่ <laughs> สำหรับในด้านที่เก่งๆนี่สำหรับผมก็ยังไม่มีใครสามารถล้นผลปีศาจลักษ์หรือผลปีศาจลิงหรือผลปีศาจเทพได้อยู่ดีนะโอเค แต่อันนี้ก็ถือว่าไม่เลวแล้วกันผมต้องบอกว่าไม่เลวแล้วกันไม่ได้แย่เลยแล้วกันนะครับผมก็สามารถใช้งานได้ครับใช้งานได้ต่อยพื้นโชว์ไปอีกหนึ่งทีดูดิโคตรดี โคตรสวยซึ่งก็มีประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับรีวิวผลปีศาจไคจูละกันนะครับผมก็มันไม่ได้มีลูกเล่นอะไรหวือหวามากมายเพราะว่า skill ผลปีศาจของเขาเนี่ยมันมีแค่3 skill ละกันนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะรีวิวยังไงให้เพื่อนๆสามารถชอบแบบผมได้ละกันเพราะว่ามันเท่จริงๆนะครับและ costume ที่มันใส่มาเนี่ยโอ้โหมันคือว่าแบบดีมากๆเลยละกันนะครับผมมันใส่แล้วมันเปลี่ยนทั้ง costume เลยทั้งตัวละครเราเลยนะฮะเลยผมรู้สึกว่าชอบมันความส่วนตัวคือชอบมากดูดิออร่ามันอลังการมากและ skill มันบึ้มปั้มซัมเบ้มากๆนะฮะและอันนี้คือเป็นความอวยของผมล้วนเลยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องตกใจไปดูดิดูดิต่อยแบบไม่มีมอนนะครับคือมันสวยจริงดูดิเบ่งพลังโชว์ไปเลยละกันโอเคผมถ้าเพื่อนๆอยากเห็น skill ผลปีศาจอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยละกันนะครับซึ่งส่วนตัวผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมเหลือผลปีศาจอะไรอีกนะฮะน่าจะเหลือแค่ผลแสงปะที่ยังไม่ได้รีวิวนะครับผมไอ้ผลนั้นอะ ที่เหลือก็น่าจะรีวิวหมดแล้วแหละนะฮะโอเคแล้วเจอกันใหม่ละกันนะครับผมสำหรับคลิปเดียววันหน้าคลิปเดียววันนี้ก็มีประมาณนี้แหละบ๊ายบายครับโอเคครับทุกคนก็คลิปที่เราตัดไปเมื่อกี้นะครับเพราะว่าผมสรุปไปแล้วแหละนะฮะแต่หลังจากที่ผมลองไปกดมือนะครับแล้วก็ลองทดลองเล่นจริงๆนะฮะจากที่สรุปมาเลยละกันนะครับส่วนตัวผมรู้สึกชอบนะเพราะว่าในการเคลียร์มอนต่างๆใน skill ที่1แล้วก็ skill ที่3ของเขาเนี่ยมันเคลียร์มอนได้ดีมากๆเลยละกันนะครับโดยเฉพาะ skill ที่1เนี่ยถ้าเราของถึงๆนะครับ skill มัน cooldown ไวมากๆนะฮะทำให้ปิดมอนระยะวงกว้างๆเนี่ยได้เร็วมากๆเลยละกันนะครับอันนี้คือเป็นส่วนตัวผมรู้สึกแอบชอบขึ้นมานิดๆหน่อยๆละอาจจะพอใช้งานได้เลยละกันนะครับผม